จ้าสวัสดีจ้า สวัสดี FC ทุกท่าน ท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ พี่ป้าน้าอาปู่ย่าตายายทุกท่านนะคะ วันนี้เป็นวันที่1เดือนธันวา 2565 นะคะ ต้นเดือนอันสดใสนะคะ วันนี้ป้านันก็จะมาอัปเดตบอนสีอีกแล้วนะคะ ว่าวันนี้มันมีต้นอะไรมั่ง มีใหม่มาเพิ่ม แล้วต้นเก่าหายไป ต้นใหม่มาเพิ่ม แล้วเราจะได้ถูกใจต้นไหนเราก็เลือกเอานะคะ เดี๋ยวป้านันจะมาอัปเดตนะตู้นี้แล้วก็จะไปอีกตู้หนึ่งนะคะ ป้านันพาดูก่อนเนาะ ใครชอบต้นไหนต้นอะไรยังขาดอยู่หรือว่า ต้องการต้นไหนก็เตรียมสมุดปากกาจดได้เลยนะคะ ชอบต้นไหนก็โทรหาป้านันได้เลย เบอร์โทร 0812810775 นะคะ ต้นไม้ป้านันสวยๆเลยนะคะ วันนี้คัดมาอีกตู้หนึ่งมารวมๆกันนะคะ สวยๆเลย เดี๋ยวเราจะเอาต้นไหนต้นแรกดีนะ เดี๋ยวป้านันบอกต้นไหนต้นแรกดีนะ เดี๋ยวเราเริ่มกันเลยนะคะ เดี๋ยวเราเริ่มกันเลย เอาพาดูแม่ๆกันก่อน แม่ๆบางต้นก็มีจำนวน บางต้นก็ยังไม่มีจำนวนนะคะดูนะแม่เขาสวยๆทั้งนั้นเลยนะคะ ป้านันก็จะคัดไว้ไหนที่สวยๆป้านันก็จะเอาไว้แบบ ทำแม่นะคะ เดี๋ยวเราเริ่มต้นแรกอะไรกันดีนะ ต้นแรกกันเลย เอาเป็นไม้นี้เลย ต้นแรกนะคะ เป็นกระบี่ในร้อยกระบี่ในร้อยท่านผู้ชมป้านันให้ต้นแรกเลยนะคะ กระบี่ในร้อยป้านันให้อยู่ที่300 บาทท่านผู้ชม กระบี่ในร้อยให้อยู่ที่300 บาทนะคะ ใครยังไม่มีก็รีบกันเลยนะคะป้านันมีให้แค่2ต้นนะคะ มีแบ่งให้แค่2ต้นนะคะ ด่างสวยเลย อันนี้ต้นที่1อันนี้ต้นที่2ต้นละ300นะคะ ท่านผู้ชมใบหลอดใหม่มาแล้วนะ300 บาทเท่านั้นนะคะน่าสะสมนะคะ ใครยังไม่มีก็รีบเลยป้านันมีแบ่งให้แค่2ต้นนะคะ กระบี่ในร้อยเบอร์โทรป้านันนะคะ 0812810775 นะคะ เบอร์โทรป้านันนะ ไปกระบี่ในร้อยแล้วต่อไป เป็นไม้กาบนะคะ ไม้กาบเดือนพฤษภนะคะของเดือนพฤษภราศีพฤษภราศีพฤษภนะคะ เอาป้านันให้ต้นนี้เท่าไหร่ดีนะเอา สวยๆขนาดนี้เลยเป็นราศีพฤษภน่าสะสมมีต้นเดียวให้อยู่ที่400 บาทท่านผู้ชม ใครยังไม่มีนะคะ เป็นไม้กาบที่สวยมากท่านผู้ชมยิ่งโตยิ่งสวยฟอร์มเขาสวยให้อยู่ที่400 บาทนะคะ มีแบ่งให้ต้นเดียวนะคะ ท่านผู้ชมป้านันเอามาแบ่งให้แค่ต้นเดียว ต่อไปนพเก้าหน้าสวยๆเลยท่านผู้ชมหน้ามิ้นเลย ครบหน้าครบองค์เลยนะคะป้านันให้อยู่ที่300 บาทเลย นพเก้าหน้าสวยหน้าเทพเลยให้อยู่ที่300 บาทมีสีเงินสีมิ้นสีทอง สีนาคครบเลยนะคะท่านผู้ชม กระถางที่หนึ่งใครชอบกระถางนี้เตรียมจดนะกระถางที่หนึ่งนะคะอันนี้เป็นกระถางที่สอง ใครชอบหน้านี้นะคะใครจะเอาหนึ่งหรือเอาสองเอาสามนะคะอันนี้กระถางที่สามใครชอบหน้าไหนก็พิมพ์บอกป้านันนะคะ มีสามกระถางนะคะป้านันมาแบ่งให้สามกระถางนะตู้นี้นะ ต่อไป จะเป็น อันนี้ เป็นองค์หญิง ทอฝันคุณหญิงทอฝัน ป้านันให้อยู่ที่450 บาทท่านผู้ชมดังๆสวยๆขนาดนี้นะคะกระถางที่หนึ่ง เดี๋ยวป้านันเลือกแล้วกันที่สวยๆ นี่กระถางที่สอง สวยมากเลยท่านผู้ชมให้450นะคะ ด่างๆเลย450กระถางที่สอง อันอื่นยังไม่ค่อยด่างเดี๋ยวป้านันไม่พูดป้านันพูดแค่สองกระถางนี้ก่อนนะ อันอื่นก็ด่างอยู่แต่ก็ยังด่างไม่มากนะคะ ต่อไปณเมืองนนท์ท่านผู้ชมณเมืองนนท์สวยๆกันเลยท่านผู้ชม กระถางนี้ป้านันมีลูกด้วยป้านันขออยู่ที่400 บาทท่านผู้ชม ดูแม่เขานะคะแม่เขาสวยนะท่านผู้ชมนะ เดี๋ยวป้านันพาไปดูอีกตู้หนึ่ง ตู้นี้กระถางนี้มีลูกด้วยป้านันขออยู่ที่400 บาทนะเมืองนนท์ กระถางนี้ให้อยู่ที่350 บาทนะคะ กระถางนี้ให้อยู่ที่350 บาท กระถางที่สอง กระถางที่สามให้อยู่350 บาทกระถางที่สามใครชอบฟอร์มไหนชอบ กระถางไหนบอกป้านันนะคะ กระถางนี้กระถางที่สี่350 บาทกระถางที่สี่ท่านผู้ชม นี่นะคะ ดูนะคะใครชอบต้นไหนนะคะ ต่อไปนะคะต่อไปนู่นจะเป็นผาซ่อนแก้วหน้าเขียวท่านผู้ชม ผาซ่อนแก้วหน้าเขียว ป้านันยกให้ดูสักหนึ่งกระถางก่อนใครชอบหน้านี้ฟอร์มนี้นะคะ อีกฟอร์มหน้านึงหมดไปแล้วนะคะท่านผู้ชมป้านันมีฟอร์มหน้านี้มาให้อีกนะคะ กระถางหน้านี้ป้านันให้อยู่ที่350นะคะท่านผู้ชมผาซ่อนแก้วหน้าเขียวนะคะ ต่อไปเขาก็จะกัดสีออก ขาวชมพูนะคะเขาจะสวยไปอีกแบบหนึ่งเลยนู่นมีให้แค่2กระถางนะคะใครชอบก็โทรหาป้านันได้เลยนะผาซ่อนแก้วนะคะผาซ่อนแก้วหน้าเขียวนะคะ สวยๆกันเลยนะคะท่านผู้ชม ต่อไปเป็น ธาตุบางแก้วธาตุบางแก้วนะคะ กระถางละ300เลยท่านผู้ชม หน้าสวยๆกันขนาดนี้ป้านันให้อยู่ที่300บาท อาจารย์คง อาจารย์คงป้านันให้อยู่ที่ กระถางนี้มีถางเดียวป้านันให้อยู่ที่350ต่อไปเป็นบอนเก่านะคะ เป็นบอนเก่านะคะ สีธนนชัยมีแบ่งให้แค่2กระถางนะคะ กระถางละ300บาทนะคะ สีธนนชัยนะคะ ถ้าใครยังไม่มีก็รีบจับจองไว้นะคะ นางสวยมากเลย สีธนนชัยนะคะ มีแบ่งให้2กระถางนะคะ ใครอยากได้รีบจับจองกันเลยนะคะ ใครอยากได้รีบจับจองกันเลย เดี๋ยวตู้นี้ป้านันจะพูดราคานี้อยู่เนาะ เพราะว่ามัน เมื่อวานนี้ป้านันก็ทำคลิปไปมั่งแล้ว อันนี้จะมาอัปเดตไอ้ต้นที่ว่าใหม่ๆมานะคะ นี่นะคะ เดี๋ยวป้านันพาไปชมตู้อื่นนะคะ ตู้นี้อยู่คลิปเมื่อวานนี้นะคะ เดี๋ยวป้านันพาไปตู้อื่นเนาะ จ้าเดี๋ยวเรามาต่อตู้นี้กันเลยนะคะ มาต่อตู้นี้กันมั่งนะ ตู้ป้านันขนไปไม่หมดเนาะเอาเป็นตู้เป็นตู้ละนิดละหน่อยเนาะมีอะไรเราก็นั่นกันไป ตู้นี้จะเป็นณเมืองนนท์ติดด่างนะคะ ท่านผู้ชมนี่นะคะเขาด่างแล้วนะคะ คือเขาด่างแล้วนะ ไซส์นี้ฟอร์มนี้นะคะ ด่างขนาดนี้ป้านันขออยู่ที่ เท่าไหร่ดี ให้อยู่ที่550ท่านผู้ชม ด่างขนาดนี้ป้านันให้อยู่ที่550นะคะอ้าว แม่เขาสวยนะคะ ตอนเล็กๆเราก็ยังไม่เห็นชัดเจนเนาะพออันนี้เขาโตขึ้นมาเยอะแล้วป้านันก็ขอที่แบบว่าสวยๆชัดเจนขนาดนี้เลย ป้านันให้อยู่ที่550กระถางที่2สวยมากท่านผู้ชม ที่ป้านันส่องให้ดูแม่เขานะคะ ดูนะ เขาเริ่มสีมาแล้วนะคะ เขาได้หลายใบเขาเริ่มสีมาละให้550กระถางที่2กระถางที่3นะคะ ใครอยากได้กระถางที่3 550เช่นกันนะคะณเมืองนนท์นะคะ550บาทกระถางที่3สำหรับตู้นี้นะคะ550กระถางที่4นะคะ ดูนะเขาด่างเขาป้ายมาแล้วนะคะ ท่านผู้ชมป้านันขายตามฟอร์มนะคะ ท่านผู้ชมป้านันขายตามฟอร์มเนาะ อันนี้ใหญ่เลย ใหญ่เลยนะคะ อันนี้ใหญ่เลยดูนะ สวยๆเลย ต้นแม่เขาก็อย่างนี้นะคะต้นเล็กๆเขาไม่ค่อยป้าย พอโตขึ้นมาเขาก็จะป้ายเขาก็จะสวยของเขานะคะ หลอดใหม่มาเขาก็จะสวยของเขาไปเรื่อย ถางนี้ใหญ่กว่าเขาเลยนะคะป้านันให้อยู่ที่550เช่นกัน แต่อันนี้ใหญ่โอ้โหป้านันไม่ได้เปลี่ยนกระถางเลยป้านันว่าจะเอาไว้ตั้งแม่นะเนี่ยอันเนี้ย อันนี้สวยเลยอุ้ยใบใหม่มาสวยเลยท่านผู้ชม นี่ใบใหม่มาอย่างสวยเลย กระถางนี้แบบป้านันให้อยู่ที่750ใหญ่สุดเลย750 ถ้าไลฟ์นี้ไม่มีใครรับป้านันจะเปลี่ยนกระถางแล้วนะดูนะสวยท่านผู้ชมนี่ดูใบใหม่เข้ามานะคะป้านันแผ่ให้ดูนิดนึง กำลังสวยเลย สีทองเลยได้แม่นะเนี่ยต้นเนี้ย ต้นนี้ใหญ่กว่าเขาเลยท่านผู้ชมให้750นะคะ ตู้นี้มีราคา550กับ750นะคะคือใหญ่ ไซส์ใหญ่เลย750มี550อยู่5กระถางนะคะท่านผู้ชมสวยทุกกระถางนะขอบอก ป้านันคัดขายตามฟอร์มนะ ป้านันคัดขายตามฟอร์มเดี๋ยวเราไปต่อตู้อื่นกันอีกเลยมาต่อตู้นี้กันนะคะท่านผู้ชมมาต่อตู้นี้กันเลยเอาป้านันพามาดูไม้ด่างก่อนต้นนี้เรนูนครนะคะเรนูต้นนครต้นนี้ฟอร์มนี้ป้านันให้อยู่ที่600บาทนะคะป้านันให้อยู่ที่600บาทมีกระถางเดียวนะคะ ตู้นี้มีกระถางเดียวนะป้านันแบ่งปันให้อยู่ได้กระถางเดียวนะคะ อันนี้จะเป็น เพชรเมืองนนท์เพชรเมืองนนท์กระถางนี้ป้านันให้อยู่ที่550เลยให้อยู่ที่550เพชรเมืองนนท์นะคะ เรนูให้600เพชรเมืองนนท์550นะคะ โอ้ยต้นนี้สวยมากท่านผู้ชมยิ่งโตยิ่งสวยเทพอัศราเทพอัศราป้านันให้อยู่ที่300บาทท่านผู้ชม สวยๆกันเลยเอาให้อยู่ที่300บาท สวยๆกันเลยนะคะเดี๋ยวเราจะขายต้นที่สวยๆที่สุดก่อนเนาะ ต้นที่ไม่ค่อยสวยป้านันจะไม่จับนะคะอันนี้เทไม่ใช่ ป้านันพรหมพิมานพรหมพิมานไซส์ใหญ่ท่านผู้ชม พรหมพิมานไซส์ใหญ่กันเลยป้านันให้อยู่ที่400บาทท่านผู้ชมไซส์เขาใหญ่นะคะไปเปลี่ยนกระถางได้เลย ไซส์ใหญ่หน้าสวยมากท่านผู้ชมให้อยู่ที่400บาท ไซส์ใหญ่ๆป้านันนานๆจะได้มาเปิดนะคะ เดี๋ยวเอาไซส์350มั่ง ไซส์นี้ป้านันให้อยู่ที่350นะคะ ป้านันจะขายตามไซส์ตามฟอร์มนะคะใหญ่ก็ว่าใหญ่นะคะ350มี2กระถางนะคะตู้นี้อ้าว400มี2กระถางนะคะ สวยๆกันเลย ศิลาหุ้มทองไซส์ใหญ่ๆจัมโบ้กันขนาดนี้ ขนาดนี้ป้านันให้อยู่ที่400นะคะ ไซส์ใหญ่นะคะไซส์ใหญ่ๆบิ๊กๆกันเลย ต่อไปนะคะต่อไป จะเป็น นางรากสดนางรากสดหน้านี้อ้าวใครชอบป้านันให้อยู่ที่450นะคะนางรากสดป้ายๆด่างๆกันขนาดนี้นะคะ สวยๆกันทุกกระถางนะคะท่านผู้ชมอ้าวกระถางนี้ป้านันก็ว่าสวย450กระถางที่2นะคะ450กระถางที่2 450กระถางที่3 450กระถางที่สี่เอาดูเอานะคะป้านันทำกล้องช้าๆนะคะ เทพกนก เทพกนกป้านันให้150 บาทท่านผู้ชม หน้าสวยงามมาก แจ่มใสเลย ให้150นะคะ อันนี้สุนทรภู่สุนทรภู่ป้านันให้อยู่ที่200 บาท สุนทรภู่ป้านันให้อยู่ที่200 บาท อันนี้จะเป็นนายทองเหม็น นายทองเหม็นป้านันก็ให้อยู่ที่200 บาทนะ นายทองเหม็น อันนี้เทพประสิทธิ์ เทพประสิทธิ์ป้านันให้อยู่ที่300 บาท ไซส์บึมๆขนาดนี้นะคะ ท่านผู้ชม ฟอร์มสวยใบดกสวยมาก น่าสะสมนะคะ เป็นบอนที่น่าสะสมตัวหนึ่งนะคะ เขาสวยนะคะ ไม่ค่อยมีจำนวนกันนะ อันนี้จะเป็นมหาโลหะ มหาโลหะป้านันให้อยู่ที่300 บาทท่านผู้ชม โตขึ้นสวยงามมาก โตขึ้นสวยงามมากขอบอก ต่อไปจะเป็นตุ๊กแก ตุ๊กแกป้านันให้อยู่ที่300 บาท ไซส์ใหญ่แล้วนะท่านผู้ชม300 บาทนะคะ สวยๆทุกกระถางนะคะ ฟอร์มเท่ากันนะคะป้านันจะคัดมาฟอร์มเท่าๆกันนะคะ ไม้กาบป้านันไม้กาบ นี่หลวงปู่สิทธิ์ให้อยู่ที่200 บาทหลวงปู่สิทธิ์ อันนี้ป้านันลืมชื่อนะคะป้านันลืมชื่อ ก็ให้อยู่ที่200 บาทฟอร์มสวยใบสวยดีจังเลยท่านผู้ชม อันนี้เทพประสิทธิ์ เป็นบอนกาบเทพประสิทธิ์ป้านันก็ให้อยู่ที่200 บาท ให้อยู่ที่200 บาท อันนี้จะเป็นเลิศ เดี๋ยว เลิศมงคล เลิศมงคลป้านันก็ให้อยู่ที่โอ้ยฟอร์มนี้เอาให้สู่200 บาทเอาเลิศมงคล มีสองกระถางเอาป้านันให้อยู่ที่200 บาท แบ่งให้สองกระถาง ต่อไป จะเป็นเจ้าจักรพรรดิไซส์นี้ป้านันให้อยู่ที่200 บาทนะคะ เจ้าจักรพรรดิ อุ้ยใบ ไซส์นี้ป้านันให้อยู่ที่300 บาท สูงใหญ่กำลังกัดสีมาสวยๆเลย300 บาท อันนี้ชมพูทวีปป้ายๆเจ็บๆไซส์ขนาดนี้เลย ใบดกๆ การแข็งแรงสวยให้300 บาท ชมพูทวีป300 บาทที่หนึ่ง300 บาทที่สองอุ้ยสวยมากเลยท่านผู้ชมสี สวยมากเลย สวยทุกกระถางนะคะ ป้านันจะคัดไซส์สวยๆมาเลยนะคะ วันนี้นะ อันนี้จะเป็นเมืองใหม่เมืองใหม่ตู้นี้ป้านันให้อยู่ที่200 บาทนะคะ ฟอร์มนี้ให้อยู่ที่200 บาทท่านผู้ชม อันนี้มีลูกน้อยด้วยนะเนี่ยท่านผู้ชม มีลูกน้อยมาด้วยเนี่ย แถมลูกน้อยด้วย200 บาทมีสองกระถางนะคะ200 บาทมีสองกระถางงามมาก สีกาญจนา สีกาญจนา นี่ป้ายสวยเลยท่านผู้ชม ป้านันให้อยู่ที่400 บาทนะคะ สีกาญจนาฟอร์มนี้นะคะ ให้อยู่ที่400 บาทนะคะ สวยงามขนาดนี้นะคะ สุดรักสุดรักป้านันให้ต้นละ300 บาท กระถางละ300 บาทดูนะด่างสีทองเลยนะคะ ท่านผู้ชม300 บาทนะคะ ช้อนเงินช้อนทอง ช้อนเงินช้อนทองป้านันกระถางนี้ให้อยู่ที่400 บาท สุดท้ายสุดท้าย ใครไวใครได้ อันนี้หมอชาญยุทธหมอชาญยุทธป้านันก็ให้อยู่ที่400 บาทท่านผู้ชม งามขนาดนี้ สวยๆกันเลยนะคะ อ้าวอันนี้จะเป็น ปักษาพนาวันปักษาพนาวันป้านันนะคะ งามมากเอาป้านันให้อยู่ที่750 บาทนะคะ หลอดใหม่กำลังมาแล้วค่ะ แล้วนะคะท่านผู้ชม หลอดใหม่มาแล้ว จัดการได้เลย750 บาทใครยังไม่มีก็รีบเลยนะคะ ใครยังไม่มีก็รีบกันเลย สวยๆทุกต้น ต้นไหนที่ป้านันไม่ได้บอกราคาไม่ได้บอกชื่อนะคะถ้านั่นก็วงมาถามป้านันได้นะคะ ต้นนี้จะเป็นเงินแสนนะคะ สวยงามมากท่านผู้ชม ป้านันให้อยู่ที่350ด่างๆเลยนะคะ สวยเลยด่างสวยเลย งามขนาดนี้ สวยๆเลยอันนู้น10 หมื่นท่านผู้ชม เดี๋ยวป้านันพาไปดู10 หมื่นนะคะ สวยๆเลยนะนู่นชอบต้นไหนต้นอะไรนะคะวงได้วงนะคะบางต้นป้านันไม่ได้บอกเนาะ บางต้นป้านันไม่ได้เรียกชื่อนะคะ เพราะคลิปก่อนๆป้านันก็พูด ไปมั่งแล้วเดี๋ยวป้านันมาดูฝั่งนี้ อันนี้จะเป็น10 หมื่นท่านผู้ชม10 หมื่นก็สวยเอาป้านันมีให้กระถางเดียว ให้อยู่ที่350เช่นกันสวยมากใบดกสวย โตขึ้นสวยงามมาก อันนี้จะเป็นหมอสีน้อยท่านผู้ชม หมอสีน้อยนะคะ300 บาทสวยๆกันเลย หมอสีน้อยนะคะเป็นบอนใบกลมนะคะทรงดีทรงตั้งสวยมากเลย300 บาทนะคะ รีบทักหานะคะสุดรักป้านัน300 บาทท่านผู้ชม นี่เป็นปราสาททอง ปราสาททองป้านันมี3กระถางนะคะสวยขนาดนี้เลย ให้อยู่ที่300 บาทนะคะ นี่นะนี่ อันนี้ก็จะเป็นหมอชาญยุทธเช่นกัน400 บาทนะคะใหญ่ๆขนาดนี้ อันนี้จะเป็นสีมหาโพธิ์ท่านผู้ชม สีมหาโพธิ์ไซส์ใหญ่ขนาดนี้เลยป้านันให้อยู่ที่300 บาทนะคะ ไปเปลี่ยนกระถางอัพกระถาง6กระถาง8ได้เลยนะคะ ให้สวยๆกันเลย อันนี้จะเป็นเทวกรรมรังรักนะคะท่านผู้ชม ป้านันให้อยู่ที่450 บาทนะกระถางนี้ให้อยู่ที่450 บาท ด่างสวยๆขนาดนี้ สวยๆฝั่งนี้ป้านันยังมีนะ ปักษาป้านันยังมีอีก2ต้นนะคะ ฝั่งนี้นะ ใครชอบต้นนี้อ้าวแคปได้แคปเลย ต้นนี้นะคะโอ้ยสวยมากเลยท่านผู้ชมกำลังคายมาอีกใบหนึ่งกาบหนึ่งนะคะ สวย750 บาท ใครชอบทางนี้เอาเลย750 บาท มี3กระถางเท่านั้นนะคะ หยกกำมะหยี่หยกกำมะหยี่ป้านันให้อยู่ที่200 บาทเลยหยกกำมะหยี่นะคะ ฟอร์มใหญ่ๆกันเลยนะคะท่านผู้ชม สวยๆกันเลย ต่อไป งามวงวานงามวงวานนะคะเป็นบอนใบกลมสวยมากป้านันให้อยู่ที่400 บาทนะคะงามวงวาน เป็นบอนใบกลมสวยจริงๆอันนี้เจ้าวัง เจ้าวังนะคะจะสวยมากจะเหมือนเจ้าปอแก้วเลยท่านผู้ชม จะเหมือนปลาคาร์ฟเหมือนเจ้าปอแก้วเลยกำลังติดป้ายติดด่างมานะคะ สวยๆเลยป้านันให้กระถางนี้ให้อยู่ที่450นะคะ ให้อยู่ที่450อันนี้ใบมีตำหนิหน่อยนึง กระถางนี้ป้านันให้อยู่ที่400มีใบตำหนิหน่อยนึงนะคะ ให้อยู่ที่400เจ้าวังนะคะ อยากได้ต้นไหนต้นอะไรนะคะทักถามได้นะคะ ชาติบางแก้วตุ๊กแก แล้วก็ พรพระร่วงนะคะสวยๆกันทั้งนั้นเลย ชอบต้นไหนต้นอะไรทักถามกันได้เลยนะคะ เดี๋ยวสำหรับคลิปนี้นะคะสำหรับคลิปนี้ค่าส่งป้านันเหมาเหมา50 บาทนะคะถ้าปลายทางเหมาเหมา70 บาท ใครชอบต้นไหนต้นอะไรโทรหาป้านันได้เลยต้นไหนที่มี อย่างไหนที่มีต้นเดียว2ต้นรีบโทรหาได้เลยนะคะ จะเอาราคาไหนระบุราคาด้วยชื่อด้วยนะคะถ้าแคปภาพไม่เป็นนะโทรหาด่วนเลยเบอร์โทร0812810775นะคะ แอดไลน์มาเบอร์นี้ได้เลยนะคะ ใครโทรมาก่อนได้ก่อนนะคะ ป้านันก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งให้ป้านันด้วยนะคะป้านันก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้จ้าสวัสดีจ้า